สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะฮะ มาที่ร้านเราศรีนครินทร์นะครับพอดีทางร้านเขามีกิจกรรม พาน้องนิ่ม OnlyFans นะฮะมาทำกิจกรรมล้างรถ นะครับพอดีทางร้านเขาขาดสปอนเซอร์นะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ล้างรถเราก็เลยจัดให้ทางร้านเขานะครับรับรองนะครับว่างานนี้เดือดแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงเราเข้าไปในร้านกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นิ่มอยู่กับแบรนด์ ยี่สิบสี่ Chemi Innova กับผลิตภัณฑ์ล้างรถ ยี่สิบสี่ Shining Plus Wash and Wax สูตรเข้มข้นค่ะ มาออกอีเวนต์ล้างรถที่ร้านนี้นะคะ แล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ Shining Plus Wash and Wax สูตรเข้มข้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นิ่มแนะนำสำหรับคนรักรถเลยนะคะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ล้างรถที่สามารถปกป้องสีรถจากรอยขนแมวขณะล้างได้ค่ะ สามารถล้างและเคลือบเงาในขั้นตอนเดียวเลย ประหยัดเวลามากๆนะคะ ทุกคนที่ชอบมากๆก็คือ ยี่สิบสี่ Shining Plus ทำจากสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งผลิตจากน้ำมันปาล์มเป็นส่วนผสมเดียวกับที่ใช้ทำเครื่องสำอางทำให้ถนอมผิวมือของเรา ไม่ทำให้ระคายเคือง บอกเลยนิ่มใช้ล้างรถทุกงาน เดี๋ยวจะมาล้างให้ดูนะคะ ตามมาดูกันเลย สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อข้างล่างนี้ค่ะ